ทุกอย่างไรให้เป็นทุกข์ธรรมดา ทุกอย่างไร ให้ให้เราไม่ต้องดิ้นรน ในทุกข์ที่มันเกิดกับเรา ในการเจริญพรหมวิหารสี่ คือความรัก บาทฐานของแม่ชีมาจากความรัก ความรักที่ เราไม่ได้ต้องตาต้องการสิ่งตอบแทนจากผู้ใด เพียงแต่เราพบเจอสิ่งที่ดี มีความสุข เราสุขที่อยู่ข้างในใจที่เราได้พบแล้ว เราก็อยากนำส่งต่อ ให้กับน้องสาว ให้กับครอบครัว ให้กับคนรอบข้าง ว่า นี่นะ แบบนี้นะ คือสุขจริงๆ สุขในการเรียนรู้จากทุกข์นี่แหละ การอยู่กับทุกข์อย่างไร ทำให้เราเป็นสุข การอยู่กับทุกข์ ทำให้เรา เราได้เรียนรู้ว่า มันเป็นธรรมดา ทุกข์อย่างไรให้เป็นทุกข์ธรรมดา ทุกข์อย่างไร ให้ให้เราไม่ต้องดิ้นรน ในทุกข์ที่มันเกิดกับเรา สิ่งที่ได้แม่ชีได้มาปฏิบัติและเรียนรู้นี้ ก็คือ สิ่งนี้แหละ คือคือการได้เรียนรู้การอยู่กับทุกข์ ทุกข์ที่ที่เป็นธรรมดาจริงๆ ทุกข์ที่เป็นของมันอยู่แล้ว บาทฐานในสิ่งที่พระอาจารย์สอนแม่ชีก็คือคือความรัก การเอื้อเฟื้อ ให้กับคนรอบข้าง ไม่ไม่ใช่แค่แค่แค่บุคคล สถานที่ สัตว์ ต้นไม้ คือพระอาจารย์จะไม่พูดอย่างเดียว พระอาจารย์จะทำ พระอาจารย์จะทำให้ให้ให้ลูกเห็นว่าที่พระอาจารย์ทำมากกว่าพูด ในความเมตตาที่ท่านมอบให้แก่ทุกๆคน คนสัตว์สิ่งของเสนาสนะทุกๆอย่างที่ที่อยู่ที่ที่อยู่ที่วัดป่ามงคลธรรม ที่เข้ามาหรือว่าบุคคลที่เข้ามา ในการปฏิบัติธรรม พระอาจารย์จะจะให้ความเมตตา นั่นคือสิ่งที่เรามองสิ่งที่พระอาจารย์ทำนำในสิ่งที่พระอาจารย์สอนน้อมกลับมาใส่ที่ใจของเรา และเราก็สามารถจะนำ นำมาปฏิบัติกับตัวเรา และเราสามารถนำไปเผื่อ มันก็จะเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างได้ด้วยเจ้าค่ะ สาธุ